ระบบสังหารเทพ ตอนที่ ยี่สิบสาม เสียงยักษา สามวันผ่านไปในเวลาเช้าตรู่ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มให้แสง เด็กน้อยทั้งสี่ตื่นขึ้น ต่างก็รีบหาทางปลีกตัวไปยังสถานที่นัดแนะในความฝันจากท่านเทพอย่างตื่นเต้น แต่ละคนไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใครทั้งนั้น ทำตามคำกำชับของท่านเทพผู้สูงส่ง ตอนนี้ในบ้านของแต่ละคนต่างหาวิธีปลีกตัวออกจากบ้านตามวิธีของตัวเอง และเมื่อออกจากบ้านได้ก็ต่างรีบเร่งเดินทางอย่างรวดเร็วที่สุด ท่องในใจเพียงแค่ว่า ผาน้ำตกในป่าหลังหมู่บ้านสวนไผ่ ผาน้ำตกในป่าหลังหมู่บ้านสวนไผ่ บริเวณนี้มันคือสถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง แต่ไม่ค่อยมีผู้คนมามากนัก เพราะเส้นทางเดินไม่ง่าย และต้องเดินขึ้นเขาคดเคี้ยวไม่น้อย แต่ถึงแบบนั้นสถานที่นี้ก็ไม่ไกลจากเด็กทั้งสี่ในการเดินทางมาหาเฉียวเฟิง ตอนนี้เฉียวเฟิงยืนอยู่บนยอดเขาสูง เพื่อสังเกตการมองเหล่าเด็กน้อยที่ต่างรีบวิ่งมาหามัน และด้วยวิชาดวงตาร้อยลี้ทำให้เฉียวเฟิงมองเห็นเด็กๆทั้งสี่ได้อย่างครอบคลุม หากเด็กๆเข้ามาสู่ระยะสายตา และหากเหล่าเด็กน้อยเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้น ตัวเฉียวเฟิงมันก็พร้อมพุ่งตัวด้วยวิชาตัวเบาเข้าช่วยเหลือทันที เฉียวเฟิงนั้นโดยทั่วไปก็มักมีนิสัยทำอะไรคิดอ่านรอบคอบเป็นพิเศษ นี่คือนิสัยติดตัวตั้งแต่ชีวิตในโลกเดิม อาจจะเพราะเคยเป็นทหารหน่วยพิเศษที่แต่ละภารกิจไม่มีสิทธิ์ทำผิดพลาด ดังนั้นการจะทำอะไรแต่ละอย่างต้องมั่นใจและวางแผนอย่างดี แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเฉียวเฟิงก็รู้ว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดแน่นอน สิ่งไม่คาดฝันนั้นสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ตัวมันรู้ดีที่สุดในเรื่องนี้ ตอนนี้เด็กน้อยหลี่กังมาถึงเป็นคนแรก เด็กน้อยหลี่กังทีท่ายืนเป็นกังวลใจ ใบหน้าและท่าทางน่าสงสารยิ่งนัก เพราะแม้จะดูเป็นเด็กตัวโต แต่ก็ดูไม่มีความมั่นใจในตัวเอง นอกจากนั้นยังดูผอมแห้งแรงน้อย สำหรับเด็กน้อยผู้นี้เฉียวเฟิงตั้งใจจะปลุกปั้นเด็กน้อยคนนี้ให้เป็นยอดนักสู้ตัวฉกาจที่จะสู้ไม่พ่ายผู้ใดในอนาคต ไม่นานนักต้าไห่ก็มาถึง เมื่อเด็กน้อยต้าไห่มาถึงเห็นหลี่กังยืนอยู่ก็แสดงใบหน้ายินดี ส่วนหลี่กังเห็นต้าไห่ก็คล้ายคลายใจจากเรื่องราวในความฝันเห็นว่าเป็นความจริงแล้ว ตอนนี้เมื่อสถานที่นี้ยังไม่มีใครมาอีก สองเด็กน้อยก็นั่งคุยกันสนุกปาก ต่างสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฝันของกันและกัน ต่อมาไม่นานจิงเหอก็มาถึง ตัวจิงเหอนับเป็นเด็กน้อยที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนี้ที่เฉียวเฟิงได้เลือกมา หากแต่ถ้าคิดอ่านถึงเรื่องในอนาคต ภาพร่างของจิงเหอนับว่าชัดเจนที่สุด มีฝีมือเป็นได้ถึงเทพนักดาบในตำนาน แต่ตอนนี้ด้วยท่าทางและลักษณะของจิงเหอที่มีอาการเขินอายและดูกังวล ไม่กล้าพูดจาอะไรมากนัก ทำเอาเฉียวเฟิงมองไม่เห็นภาพมารดาบในอนาคตเลย ตอนนี้จากที่เฉียวเฟิงพูดคุยกับเด็กน้อยจิงเหอในความฝัน ด้วยการใช้เคล็ดวิชาเชื่อมวิญญาณ เฉียวเฟิงตัวมันคิดว่าจิงเหอเป็นเด็กน้อยที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ นอกจากนั้นยังเป็นพวกเชื่อคนง่าย และยังมีอารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษ ดังนั้นในช่วงชีวิตเก่าของเจ้าหมื่นมาร พอเด็กน้อยพบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต จึงต้องจมอยู่ในความโศกเศร้าในชีวิตอย่างไม่อาจจะหลุดพ้น สุดท้ายทั้งชีวิตจึงใช้ได้เพียงเพื่อการแก้แค้น หากแต่ตอนนี้ด้วยตัวเฉียวเฟิง ชีวิตของเด็กน้อยจิงเหอนับตั้งแต่ตอนนี้ นับว่าชะตาชีวิตของเด็กน้อยได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างแน่นอน เพราะเฉียวเฟิงจะสร้างให้เด็กน้อยคนนี้เป็นจอมดาบไร้พ่ายที่สง่างาม และไม่ต้องอยู่ในวิถีของมารที่มีชีวิตเพื่อการแก้แค้นอีกต่อไป ส่วนเด็กน้อยต้าไห่เฉียวเฟิงเลือกเด็กน้อยคนนี้ เพราะว่าเกิดในตระกูลพ่อค้าใหญ่ แม้จะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างหมู่บ้านสวนไผ่ แต่เฉียวเฟิงก็คิดว่าการมีเส้นสายกับกลุ่มการค้าเป็นสิ่งที่จำเป็น ต้าไห่เป็นลูกเมียเล็ก หนึ่งในกลุ่มลูกหลานตระกูลการค้าที่จะถูกส่งไปอยู่ที่ต่างๆ เพื่อดูแลกิจการตามเครือข่าย ซึ่งหากใครมีพรสวรรค์เป็นพิเศษ ก็จะถูกดึงตัวกลับสู่ตระกูลสายหลัก และได้รับการสนับสนุนในการฝึกฝน และเพราะแบบนี้ต้าไห่จึงน่าสนใจในสายตาของเฉียวเฟิงเป็นพิเศษอยู่เล็กน้อย เพราะเฉียวเฟิงหวังเส้นทางการค้าให้ต้าไห่ช่วยดูแลในอนาคต และคนที่มาช้าที่สุดในวันนี้ก็เป็นดังคาด เด็กหญิงตัวน้อยพาลี่ อัจฉริยะเหนืออัจฉริยะจากตระกูลพาน พาลี่เด็กหญิงตัวน้อยที่มีใบหน้าน่ารักสดใสและดูเฉลียวฉลาด เมื่อตอนนี้เห็นทุกคนมาพร้อมหน้า ไม่ช้าเฉียวเฟิงก็กระโดดจากยอดเขาสูง แล้วค่อยๆลอยลงมาด้วยวิชาตัวเบาล่องลอยเมฆา เอาอีกแล้ว เจ้ามารน้อยแอบบ่น เด็กทั้งสี่เมื่อเห็นมีผู้บินได้ก็ต่างมีสีหน้าตื่นเต้นทันที โดยเฉพาะพาลี่ เด็กหญิงตัวน้อยที่รู้ดีว่า วิชาระดับนี้มีแต่ยอดฝีมือระดับจอมยุทธเท่านั้นที่ทำได้ ไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นยอดฝีมือที่ฝึกวิชาตัวเบาระดับกลางสำเร็จ ไม่เช่นนั้นในโลกนี้ผู้ฝึกยุทธไม่มีทางบินได้เช่นนี้ โดยที่นางหารู้ไม่ วิชาที่เฉียวเฟิงใช้นั้นเป็นแค่วิชาระดับต่ำที่มีไว้โชว์แต่ไม่ได้มีไว้ใช้ ในใจส่วนลึกของเฉียวเฟิงตอนนี้แอบขอบคุณเจ้าหมื่นมารที่ทิ้งวิชาขยะเหล่านี้ไว้ให้เรียนรู้มากมายจริงๆ และในระหว่างที่ลอยตัวลงมาอย่างช้าๆ เฉียวเฟิงก็ใช้เคล็ดวิชาเสียงยักษาเปล่งเสียงออกมาเพื่อทำให้ตัวเองดูสูงส่ง ข้ารอพวกเจ้านานมากแล้ว ศิษย์น้องทั้งหลายของข้า เฉียวเฟิงถึงพื้นและอยู่ตรงหน้าเด็กๆแล้ว ตอนนี้เฉียวเฟิงกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์น่านับถือต่อเหล่าเด็กน้อยอย่างเต็มที่ในฐานะศิษย์พี่และเป็นศิษย์คนแรกของท่านเทพจอมปลอม เพราะตัวเฉียวเฟิงรู้ดีว่าหากตัวเองไม่แสดงถึงความแตกต่างและเป็นไอ้พวกเก็บซ่อนความสามารถเอาไว้ ภาพจำในใจของเหล่าเด็กน้อยที่มีต่อความสามารถของท่านเทพจอมปลอมจะลดลงอย่างน่าใจหาย ดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องแสดงละครและความสามารถอย่างสุดฝีมือตั้งแต่เริ่มต้น เรียกได้ว่าปล่อยเปลือกและโอ้อวดอย่างแท้จริง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ